สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางรอบดึกนะครับผมก็จะมีลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ สิบหก นะครับเดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วยังไงค่อยตามนะครับสลับแนวทางด้วยนะครับ ก็นะครับในรอบดึกของเราเมื่อวานนี้นะครับก่อนจะไปดูคืนนี้ไปดูเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ เมื่อวานนะครับผมก็ ลาวกาชาดผมให้ศูนย์กับหกไปผลที่ออกหกเจ็ดห้ากับ เก้าห้านะครับเสียดายเนาะหกไปอยู่ข้างหน้านะครับถ้าเกิดอยู่ท้ายเนี่ยเรายังมามาตัวรูดนะครับผมในรอบนี้หลุดนะครับต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้สามกับเจ็ดนะครับรูดสามไปผลที่ออกแปดสามห้านะครับแปดศูนย์นะครับผม ของเราก็สามห้าไม่มีนะครับใครวิ่งรุ่นที่สามเข้าไปที่สามห้านะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับให้ศูนย์กับห้าไปผลที่ออกแปดศูนย์หก เจ็ดสามนะครับพี่ๆเนาะก็อืมนะครับ ให้ศูนย์ ศูนย์กับห้าไปนะครับออกศูนย์หกนะครับศูนย์หกไม่ไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับผมก็ใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ศูนย์หก นะครับเมื่อคืนนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง ส่วนในวันนี้นะครับค่ำคืนนี้ก่อนไปรับชมแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอาจจะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับผม วันนี้ของเรานะครับลาวกาชาดผมได้ศูนย์ แล้วก็สี่นะครับสายรูด สายรูดผมให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้าเม็ดเดียว สี่ศูนย์เก้านะครับ อันนี้ลาวกาชาดนะครับผม อืมผมไปเขียนสี่ศูนย์เก้านะครับเนี่ย ครับไม่เป็นไรนะครับพี่ๆเนาะไม่เป็นไรนะครับ มีเลยแล้วครับแล้วก็ นี่ครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับพี่ๆก็คือศูนย์ แล้วก็สี่นะครับสายรูด ผมให้ไปที่เลขสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่สาม สี่ห้า สี่แปด เม็ดเดียวนะครับ สี่ศูนย์สาม อันนี้ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ปกติค่ำคืนนี้นะครับ ปกตินี้ ผมได้ สาม แล้วก็ แปด นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขแปด ประกบคู่นะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า สามหนึ่ง สามสอง สามห้า นะครับ นี่เลยนะครับ สามตัวก็เม็ดเดียว สามแปด เอ้ย สองแปดหนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางรอบดึกนะครับ ท่านใดชื่นชอบอะไรยังไงก็นะครับค่อยตามนะครับ ลองใช้ วิจารณญาณวิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะครับ ก็นะครับค่ำคืนนี้ผมขอให้ตื่นเช้ามาขอให้พี่ๆนะครับมีโชคทุกท่านทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ